โอ้ยนี่นางดาวเหนือ ฉันเนี่ยได้ยินว่าแกเนี่ยมาขายขนมจีนแกงเขียวหวาน ปากคอล้อร้ายแบบแกเนี่ยลูกค้าคงหนีหายหมด
อย่าหาเรื่องเด็กเลยนะเพน
โอ้ยพี่ชาติไม่ยุ่ง แกกับนางดาวหวันเนี่ยนะสนิทกันมากสันดานเนี่ยเหมือนกันชอบพูดจาให้ร้ายหมอผาด
ดาวให้ร้ายซะที่ไหน ดาวพูดความจริงต่างหาก หมอผาดเป็นหมอหลอกลวงชาวบ้าน
หุบปากได้เรื่องดาวเหนือที่ผ่านมาข้าไม่อยากจะถือสาเองเพราะเห็นแต่เองเป็นเด็กแต่เป็นเด็กเปรตอย่างเองต้องโดนสั่งสอนซะมั่ง
คนไม่มีศีลธรรมอย่างหมอผาดอะเหรอ จะไปสั่งสอนใครเขาได้
น้อยแน่นี่ตามมาด่าถึงที่แล้วยังไม่สำนึกอีกนะ
เมื่อสิบปีก่อน หมอผาดเคยใส่ร้ายยายทองใบที่เป็นโรคสมองเสื่อมบอกว่าโดนผีปอบเข้าสิงจนยายทองใบต้องผูกคอตาย น้าดาหวันลูกของยายทองใบก็ต้องหนีออกจากหมู่บ้าน ทำชีวิตคนอื่นเขาพังแล้วยังไม่สำนึกอีก
พวกเองอย่าไปเชื่อมันนางดาวหวันเนี่ยเป็นตัวกาลกินีคืนที่มันเกิดนะยายก็มันก็ถูกฟ้าผ่าตายอีกไม่ถึงเดือนพ่อก็มันก็ถูกแทงตายดวงใครไม่แข็งจริงอ่ะอยู่ใกล้มันจะต้องมีอันเป็นไป
แม่ของมันเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับฉันไงยายแสงล่ากับตาคงน่ะตาคงเนี่ยนะไปทำพิธีสืบดวงชะตากับหมอผ่าทุกปีจะได้ไม่โดนดวงกาลกินีทำให้ตาย
แล้วใครกินของของที่มันทำอ่ะนะระวังดวงจะถึงฆาตตายในสามวันเจ็ดวัน
อืม แกงของแกเนี่ย ท่าทางจะขายไม่หมดแล้วนะ เดี๋ยวนะเหมาให้เอง
เพน ทำเกินไปแล้วนะ
เด็กมันดื้อด้านมันต้องเจอแบบนี้แหละ
นางดาวเหนือ เอ็งอย่าท้าทายข้าอีก
ดาวเหนือ แกงหม้อนี้เนี่ย เดี๋ยวลุงจ่ายให้เอง
ไม่เป็นไรจ้ะลุงผู้ใหญ่
BUGABOO INTER